คืนยังไงวะ
ไม่รู้ว่ะ
วัดคืนแต้มให้หน่อย
คืนแต้มให้ใคร FC เหรอ ได้
คืนยังพี่
ได้ปะ
ได้
ได้ปะ
เฮ้ยพัดมันเป็นจัด
ให้มาแกได้ปะ
ได้แล้ว
พัดมันเป็นจัด
เดี๋ยวถ้ารับกันเปิดเฉพาะอีโมจินะถ้ารับกันอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอนาคตเองไม่เป็นทีม moderator นี่ว่ะ
เอ้ยอ่าน ถ้าไม่มีตัวบั๊กรอบนี้เวลาหมดยังไง
ออกมาแล้วนะครับผมเป็นทางด้านของฮิโรชิครับได้ไป1แต้มนะครับผมก็เสมอกันตอนนี้ครับ 1-1 นะครับ
เอาว่ะไอ้เฮียฮิโรชิเสมอเสียไม่ได้เฉยสัตว์
นะครับ
ตอนซ้อมฮิโรชิโดนนะเว้ยโดนยาวๆนะตอนซ้อมอ่ะเสียไม่ได้อย่างตึงเลยแค่แต่เสมอว่ะ เอาแล้วว่ะ
โรงงานน้ำมันโรงงานน้ำมันโรงงานน้ำมัน
เอาแล้วว่ะ ซ้อมพรุ่งนี้ครับวันจันทร์ครับเริ่มซ้อมวันจันทร์ จันทร์อังคารจนถึงแข่ง
ยังไงเป็นไงบ้างเรเบลดูว่าไวเกินไอเทมแบนอะไรบ้างเมื่อกี้ นะครับ
ครับผม เรื่องภาพนี่น้องว่าวเห็นชัดไหมครับตรงนี้ฮะ
ตอนนี้ชัดครับผมมาถ้าเป็นในไลฟ์นะครับแต่ว่าถ้าดูเองนี่ก็ยังนิดนึงฮะ มีนิดนึง
โอเคครับผมไม่เป็นไรครับเรานิดนึง
มาแล้วว่ะ
ในไลฟ์ชัดก็โอเคครับตรงนี้ครับโอเคผู้ชมครับและตัดมาที่นมสดคนดีคนเดิมครับน้องว่าวตรงนี้ครับและไงเปิดไฟแล้วเหมือนจะมีการกดทั้ง skill ครับผมโดนทางเวนอมบาร์กด regen มาครับแล้วก็เป็นทาง nano damage ครับตรงนี้เป็นการลด damage จากทางฝั่งของSMD ครับคุณผู้ชมมาแล้วไงครับตรงนี้เหมือนจะมีการกดทาง
เอาแล้วว่าโหไอ้เฮียฮิโรชิล่วงเลยสัตว์เหลือ12 15
damage กันตรงนี้ฮะ
เฮีย
เสียไม่ได้ขึ้นนำอยู่ไม่เยอะ
เอาเฮ้ยสกอร์เท่า
เยอะพอสมควรครับว่าวฮะ
ครับผม
ไงครับตรงนี้
โอ้ไม่ตาย
มาโคแมน
ลบเวลาหน่อยครับพี่ตีไม่ฉี่
ไวครับ
ไอ้เหี้ย
ใช้ทางของโอเมก้า AD
เฮียเสียไม่ได้โดนนำอีกแล้ว
ต้องครับผมอ้าวยังไงครับโคแมนมาอยู่ตรงนี้คนเดียวนี่หาเพื่อนไม่เจอครับผมแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าฮิโรชิมีถึง17คนแต่เสียไม่ได้เหลือเพียง11คนเท่านั้นครับพี่โก
เฮ้ย
เท่านั้นครับพี่โก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แล้วกลับมาแล้วไงครับว่าวฮิโรชิ
ไอ้เฮียฮิโรชิได้เหรอ
ครับโอ้โห
ไอ้เฮียฮิโรชิได้เหรอ
13-12ครับฮิโรชิ
เฮ้ย
ขึ้นนำอยู่มีตัวผู้เล่นอยู่17ผู้เล่น
ไอ้เหี้ย
และทางฝั่งเสียไม่ได้
ดีดีดีไหวน้อง
11เท่านั้นนะคุณผู้ชม
เสียไม่ได้โดนไอ้สัตว์
เป็นฮิโรชิที่นำอยู่ไม่มากคุณผู้ชม
โอ้โหตายปะน่ะไม่ตาย
นี่ครับจูดี้ครับผม
โอ้โห
เรียบร้อยครับไปโดนไม้ท่าไหนไม่รู้ครับ
ไอ้เหี้ย
ลูบิไลลูบิไลแล้วครับ
มันคือท่าอะไรพี่ลูบิไล
ลูบิไลอะไรไม่รู้เลยครับ
ไหวอยู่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 
ลูบิไลอะไรไม่รู้ครับ
กลับได้ป่ะ
เชื่อมั่นเชื่อมั่นเขาดูศรัทธาไหม
เห็นเลยว่าทางด้านของ
ตายปะรีกลับมาได้ปะ
จูดี้หรือ NB นี่ก็ยังมีโอเมก้า AD อยู่นะครับผมคือชุบไว้นี่ก็เกิดเร็วเหมือนกันนะครับผม ยังไงนะครับตรงนี้17
โอ้โดนกักแล้วไอ้เหี้ยได้ปะ
เหยียบศพแล้ว
เสียเปรียบพอสมควรเลย
มาว่ะมาว่ะมาเหยียบแล้วมาเหยียบแล้วไม้มาเหยียบหน่อยไม้มาค้ำหน่อยไม้โดนหมดยังเนี่ย
ครับผู้ชมครับ
โอ้วิ่งหนีอย่างเดียวเลยว่ะ โอ้โหหนีอย่างเดียวเลยอะ
เรียบร้อยครับ โดนแอนิเมชันบายฮิรัวครับผมเก็บทางด้านของเซียริตไป 19-28 ครับฮิโรชิครับยืนเหนือกว่าแล้วก็คิวนี่เยอะกว่าด้วยครับผู้ชม แล้วยังไงครับ6คนสุดท้ายครับของเสียไม่ได้ โดนยัดมา
ไอ้หลอกก็โดนละ
น้องว่าวครับต้องบอกงี้ครับต้องบอกงี้ครับว่าฮิโรชิเหมือนในช่วงต้น phase นะครับจะเลือกเป็น
ครับผม
จากแผนที่พี่คอน่าจะเหมือนจะเลือกเป็นการที่ใช้ไม้พูเขาไล่ปิดตัวผู้เล่นในระเบิดไฟกลางแล้วมากดแล้วยอมโดนลด damage ในช่วงแรกครับโดน nano damage ในการเขาเรียกว่า reduce หรือว่าโดนลด damage ครับแล้วตอนหลังเขามายัดในวงมีดเขาบอกครับเขากด nano damage
โอ้
เพิ่มเข้ามาในตอนท้ายไม่ต้องกดไม่ได้กดแก้ แต่มากดแก้ในตอนที่เขาคนนำและได้เปรียบเขาบอกครับต้องบอกเป็นแผนที่ชาญฉลาดมากครับสำหรับทาง
โดนว่ะไอ้เหี้ยเสียไม่ได้โดนว่ะ
ยัดโดนเพื่อนตาย
เหลือเชื่อฮิโรชิมาว่ะ
ของ
สายฟ้ามันเอาจังวะ
เช
Go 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 go
อ่ะเพลงฮิโรชิหน่อยฟ้าไอ้วาวครับ
ฮิโรชิ you know what it is บอลเลสิตมึงฟังนะชิปมึงจำชื่อกูไว้กูฮิโรชิฮิโรชิ
ฮิโรชิดิฮิโรชิโอ้โห
เฮ้ยผมว่าอันนี้แผนดีนะพี่โกก็คือ
ดี
คือคนเยอะกว่าแล้วใส่สุดเลยอ่ะทีเนี้ย
มันนำแล้วตอนเนี้ย
ก็คือเขาก็รับไม่ทันด้วยอ่ะเพราะว่าคนเขาก็น้อย
ตีให้กับมาเป็น 2-2ก่อน
คนน้อยแล้วโดน damage ที่กดจากทาง nano damage มาไอ้ต้องบอกว่าเห็นผลนะว้าวพี่เห็นเบิร์ดแบบแป๊บเดียวปึกปึกปึกโอ้โหแล้วมีช่องแชทครับบังบอลซอยแบงครับลองแซมบ้าต้องรอดูแซมบ้าในการแข่งในคู่ต่อ
เฮ้ยรอแซมบ้าเว้ยรอดูแซมบ้าเว้ย
ครับว่าวนะตรงนี้ครับ
ไอ้เหี้ยแซมบ้าเว้ย
ก็ต้องดูครับ
รอดูแซมบ้าเว้ย
เฮ้ยฟอร์มของบังบอลเนี่ยจะเป็นยังไงฮะ
เฮ้ยค่อยๆค่อย
ฟอร์มของเฟิงคืออะไรเหรอครับน้องว่าวเมื่อกี้
พูดผิดครับผม
อ๋อพูดผิดเนาะไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรครับพอดีชื่อเพื่อนครับผมชื่อเพื่อนครับ
อ๋อชื่อเพื่อนเนาะโอเคครับ
เพื่อนของแม่
มารับชมอ๋อเพื่อนของแม่ด้วยนะมารับชมอีกทีครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับมีการกดทางโอเมก้า AD ขึ้นมาครับแล้วก็มีการโดนทางไอซ์เบรกครับผมที่ทำให้ปิด UI ครับเกิดทางโซริปเปอร์แล้วรีเจเนเรชันมานะครับทางฝั่งของทาง
รายชื่อเสียไม่ได้เซตไหนไม่รู้เหมือนกันเลยว่ะเซตแข่งเปล่า
แล้วยังไงครับหลุยเมื่อกี้นิโมเมชั่นสวยงามครับสำหรับมือมีดยังหลุยครับ
แบ่งกันไปแบ่งกันไป
ฮิโรชิครับรอบนี้ที่เสียเปรียบเรื่องจำนวนคนอยู่ถึง 6 ท่านหรือ 6 ผู้เล่นนะครับยังไงครับจูดี้
สวยบัสน้องสวยบัสบัส
เพื่อนเขาบอกว่าตรงนี้
บัตไลคอสวยมาก
โอ้โห
ยังไงจูดี้โอ้โหดีครับแอนิเมชันสวยๆครับผมบายหลุยส์หรือเปล่าตรงเมื่อกี้สักครู่นี้จูดี้ยังไงหันหลังกลับมาไม้3คนอยู่ตรงนี้ก็ต้องโดนกันสักคน
สวยดีน้อง
กันเองครับจูดี้
ไม่ต้องชุบเพื่อนดิเล่นไปน้องไม่ต้องชุบเพื่อน
ไม้สอง
ไม่ต้องชุบเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละสวยมากดีน้อง
โอ้โหแล้วลงสวยครับจูดี้ครับเก็บไปแล้วชุบหลิวต่อเลยครับผมผู้ชมครับเป็นทางด้านของเสียไม่ได้ครับผมตอนนี้ยืน
สกอร์เท่าว่ะแบ่งแต้มกันว่ะ1-1ว่ะ
ร่วงไป13
ไอ้เหี้ยแบ่งแต้มว่ะ
เอาแล้วไงครับอย่างนี้โอ้โห
เฮ้ยสกอร์อย่างนี้ไม่ได้นะ
บัตไลคอ
อย่างนี้แบ่งแต้มนะคุณผู้ชม
แบ่งแต้มว่ะ
อ้าวยังไงครับ 17-4 ชีวิตของฮิโรชิครับผม 24-15 ครับ
แล้วยังไงครับเหมือนฮิโรชิจะตามขึ้นมายากแล้วคุณผู้ชมฮะไม่รู้ว่ายังเหลืออะไรบ้างแล้วเซียริตครับตรงนี้ฮะเหมือนจะมาไล่ปิดตัวชุบแล้วขึ้นไปได้ไงครับบนนั้นทำหน้าว่าว
นั่นสิครับโอ้โหประวัติศาสตร์นี่พลิกหน้าใหม่เลยครับ ชนทางโมเดลครึ่งครับผม
ไวลิสเหรอ ในแฟมไหนอะแฟมไหนเขาเปิดหมดเลยไม่เกี่ยวไม่มีเพื่อนไม่เกี่ยว
รออะไร อ้าวโอเคสองคนสุดท้าย เรียบร้อยครับผม
โอ้ยอะ
เท่ากับว่า victory ครับเป็นทางด้านของทีม
S D เอาใหม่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 เอาไป MD นะ MD MD มา
โอ้กูเลยจะเชื่อ
ของทีม
S M
D
แบ่งแต้มว่ะ
โอ้โห1-1นะอย่างนี้
1-1
ซ้ำก็เอา
แบ่งกันไปคนละแต้มเขาบอกต้องพูดอย่างนี้ครับว่ารอบนี้มึงถามนะครับเมื่อกี้มึง SMD แล้วรอบนี้มึงมาเสียไม่ได้ได้ไงครับเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมเห็นพี่มาอีก way หนึ่งนะผมก็เลยจะตามพี่ไปกลายเป็นพี่ก็ตามผมคืน อ้าวโอเค
ครับมา
สรุปไม่ได้3แต้มนะครับผมสักทีมเลยก็คือแบ่งกันไปคนละ
ตรงนี้ก็แต่ว่าเรื่องสกอร์
แบ่งแต้มว่ะ
เก็บไปเป็น result หรือว่าเป็นผลสรุปหลังเกมนะคุณผู้ชมฮะก็
ถูกต้อง
พูดออกไปครับเป็นการพบกัน
ต้องมีเหรอ
แซมบ้าครับ
ไม่แน่ใจเลย
BBB ครับหรือว่า BBB เนี่ยคุณผู้ชมฮะต้องบอก
อะไรนะคนละสองแต้มอะไร
แซมบ้าจะสามารถ
คนละแต้ม
ต้องบอกม้าลายสีขาวจะเขมือบแก๊งสาวสวยได้หรือเปล่า
น่าเลยครับโอ้โห
นั่นน่ะสิครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวให้ทางทีมงานนะครับ ได้ไปแก้ไข
ครบ10 ล้านแต้มมีของวันแจกนะครับ คนแรกได้ไปแล้วฮะเสื้อที่ไม่มีขายครับ
รอดู XD รอดู XD รอดู XD วันนี้
ถ้าแซมบ้าแพ้นะ กูกล้าพูดเลย ว่า บอลเอ้ยมึงเครียดแน่ ถ้าแซมบ้าแพ้นะ คือจากแก๊งที่ผมเคยซ้อมด้วยอ่ะ คือเขาเพิ่งซ้อมกันวันแรกตอนที่เขามาซ้อมกับผมอ่ะ แล้วไม่รู้ว่าตอนนี้จะขนาดไหนแล้วอ่ะ